สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทั้งใน Socialcam แล้วก็ใน Facebook ทุกคนเลยนะคะ ก็พอดีไปลองสิ่งหนึ่งมาอยากจะมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเอาไปกินกันนะคะ สิ่งนี้ก็คือคอลลาเจนค่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าปัญหาของนัทคืออะไร ปัญหาของนัทก็คือผิวเนี่ยไม่เนียน เพราะว่าเป็นคนโดนแดดบ่อย แล้วก็เป็นคนรูขุมขนใหญ่ เวลาแต่งหน้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นรูขุมขนใหญ่นะคะ ก็เลยสรรหาแต่ละวิธีทั้งเอ่อไปทำหน้าให้มันเอ่อเป็นเลเซอร์ค่ะ แต่หน้ามันก็แห้ง แล้วก็ไปกินอาหารเสริมที่เป็นคอลลาเจนเม็ด แต่ว่าคือนั้นเป็นคนขี้ลืมมาก ก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวลืมกินเดี๋ยวลืมกิน เพราะว่าเราไม่ชอบกินยาเม็ดอะนะ ก็เลยเออลืมลืมมันไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต่อมาก็เคยกินคอลลาเจนผง ซึ่งมันเป็นคอลลาเจนสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วมันก็เหม็นคาว นี่ค่ะ มาเจอตัวนี้เลย นี่ค่ะ Colly Pink มันเป็นคอลลาเจน ซึ่งเป็นคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่ามันพิเศษไม่เหมือนใคร คือมันมีรสสตรอเบอรี่และอร่อยมาก อร่อยมากๆจริงๆ คือเด็กทาน ให้เด็กทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเด็กจะบอกว่าอร่อยแล้วก็จะอยากกินนะคะ และมันมีคอลลาเจนทั้งหมด หกพัน มิลลิกรัมค่ะ และที่สำคัญผลที่ได้ณตอนนี้ ดูหน้าสิคะ เออ คือหน้ามันใสขึ้น มัน มันน่าตกใจที่ว่านัดกินได้แค่สองอาทิตย์อะนะ คือคอลลาเจนอะมันดีอยู่แล้ว ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าคอลลาเจนมันก็อยู่ในร่างกายถูกปะ เดี๋ยวจะลบเครื่องสำอางให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ย มึง makeup อะ makeup มาแล้วก็แบบมาโชว์มารีวิวหรือเปล่า นี่ ออกมาแล้วนะคะ แป้งพับ วันนี้ไม่ได้รองพื้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือผิวจริงๆ ผิวจริงๆของโดนัทนั่นเองนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ เอ่อ เดี๋ยวนัทจะทิ้งอีเมล แล้วก็ทิ้งเบอร์ที่สามารถติดต่อซื้อ Colly Pink ไว้ เอา เอ่อ ทิ้งไว้ให้แล้วกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่อันตรายเลยเพราะว่ามันมีนี่ค่ะ มีอย.มีตาฮาลาล แล้วก็มี จี เอ็ม พี ซึ่งรับรองว่าได้มาตรฐานแล้ว และเดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งคือ พี่คนนี้ค่ะที่เขาเป็นคนแนะนำนะคะ ชื่อพี่บีนั่นเอง นัดเป็นคนไปซื้อจากเขาโดยตรงเลย นี่ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเนี่ยหน้าเป็นหลุมสิวแบบนี้ แล้วเขาทานไปคือหน้าเขาก็หลุมสิวรอยจุดด่างดำอะไรก็จางลงมาด้วย นั่น นัดก็เลย เออไปเจอเขามานะคะ แล้วเขาก็เฮ้ยแนะนำตัวนี้ และมันดีจริงๆ อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ Colly Pink ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ยังไงอย่าลืมลองทานดูนะคะ ไปละค่ะ Colly Pink บ๊ายบายค่ะ